สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงนิดๆนะครับ น้องนั่งหางเครื่องก็เตรียมตัวแล้วครับ ลงลังลงของให้เรียบร้อยแล้วครับ อ่า อืม ว่ามื้อนี้สี่โมงแลงจะมีนะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีโอ้ สุดสวย ไปใส่มาคือบ่นอน ไปกับไผ ฮะ ไปกับไผ เขาสวนแล้วทีมงานผมหายไปหนึ่งคนเนี่ย มันหายไปหนึ่งคนเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย ทีมงานหายไปหนึ่งคนไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ แล้วใครอ่ะหายอ่ะ ดิ
นอน
เอา เอาพาไปกินยาสาย
อันนี้นะจ้านอนขนาด
<laughs> เอาลากไปโอ้ยน้อง เอาที่มีแดนเซอร์ครับโอ้ย เอา เอาสู่เขาเร็วๆ โอ้เอา
แรงงานต่างดาว
ฮะ
งานต่าง
แรงงานต่างดาวอ่ะ
เออรับในนรกเว้ย
โอ้โห โอ้ซ่อมไว้หอมซ่อมไว้ไปลงนรกมันจะบ่หอนเป็นมันจะบ่หอนคัก โอ้ย ซ่อมลงนรกไว้นี่นะครับมาขึ้นนรกอ่ะ เอาอันนี้มันมีเสียงคือเพิ่นติเนี่ย <laughs> มันมีเสียงมันก็อยากแหลกหน่อย
มาทดสอบเบิ่งห้าอัน มีกิกมีกลางน้ำขอ
บ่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 เสิร์นไก่ เสิร์นไก่ต้องกินไก่ เออเสิร์นไก่มากินไก่บ่ได้เออ นี่พี่น้อง นี่ครับ แดดแดดครับ โล่งหลอกโล่งล่างเอา โอ้ยบ่ต้องห่วง <laughs> ร้อนตับแตกเลย ในคลิปนี้ก็จะ มันหอหายอีกแปดนาทีนี่โทรศัพท์หอนวืดๆเลย
ผมบ่ถ่ายเลย
อืมโอ้ยกับเศร้าแท้ผักแน่แปดสิบคลิปเลย ไม่คลิปก็คลิปเดี๋ยวจะเศร้ามั้งนี่ <laughs> เขาจะออกมานี่ได้หาคลิปแล้วมานี่ได้อีกสี่คลิป อืม นี่ไปเอาลากไป เออ ครับนี่ครับแรงงานเฮา <laughs> น้องนางเนี่ยเสือพี่น้อง โอ้มันเป็นไงว่ามันของไงไปไหนนี่ครับพี่น้องเอา อืมเอ็มมันหยาบเลยตัวเนี้ยมันก็เสียขาด มันเข้าขาดเลยโอ้ตาย มาเลี้ยงเบียวแล้วกด มาเลี้ยงเบียวเลยมาเลี้ยง ไอ้เห็นไห่มาเลี้ยง เอาลากไป นี่ครับพี่น้องเย็นนี้อย่าลืมนะครับมีดารารับเชิญนะครับดาราภาพยนตร์คายอ้อสองคนครับ
นี่ดีดารา
เข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นะครับ ดารารับเชิญเท่ากับโจยมนินครับ
บอกให้เอาเสื้อขาวขาว
นะ
ขาวอยู่
โจยมนิน นะครับแล้วก็ เล็กนฤมลนะครับฮะ รับเชิญโจยมนินแล้วดาราหนังคายออก <laughs> เอาไปไปลากไปเอา โอ้ยพี่น้องนี่ครับ ระวังรถนะหนูข้ามถนนระวังรถด้วย พี่น้อง ถามมาทีมขับแคบครับเอาบลากกระโจมอยู่โจมรุ่นนี้โจมครับลากว่าอะไรครับรุ่นนี้ครับ ลากได้แต่รุ่นน้ำเงินครับ <laughs> ดูรถนะหนูรถนะจะไม่ได้ซ้อมเต้นนะ วันนี้เราเล่นแต่หัววันนะครับเพราะว่า ช่วงสี่โมงเย็นนี่จะมี walking นะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วนะครับ เอารถมาแล้วหนูรถมารถมา นี่ครับเซตซับเรียบร้อยครับ แอล อี ดี ตอนนี้รอแค่ lighting นะครับ รอแค่ทีม lighting มาติดตั้งไฟครับ ไปลากไป โอ้ สนามมันแคบครับแต่ว่ามันยาวครับพี่น้องยาวไปนู้นมันลึกครับยาวลึกไปนู่นเลยครับ โอ้หมื่นคนนี่ ถ้ายืนนี่ได้สบายสบายครับถ้ายืนนะครับ ถ้ายืน <laughs> เอาไปไปเออลากไปโอ้จะได้เปลี่ยนเสียกโอ้โห เอา พี่น้อง
แล้วจะม่วงครับมามาจองสถานที่เลยนี่
ฮะ
มันเลยจะม่วงเนี่ย
เริ่มตั้งแต่สี่โมงเลยแล้วครับ
สี่โมงอุตส่าห์ทาก็ได้ปะเนี่ย
ครับ เอาได้เอาปูเลยครับบ่ายสี่โมงนี่เริ่มแล้วครับเริ่มทำงานแสดงแล้วนะเริ่ม walking แล้วอาจารย์นักดนตรีขึ้นเวทีน่าจะหกโมงนะ
เอาทางได้ปะ <laughs> น่าจะแมนน่าจะแมน
อ่า อ่าครับเพราะว่าเขาเขา walking ไม่ได้ใช้นักดนตรีแล้วมั้ง
ได้ครับ
walking ใช้นักดนตรีไหมไม่ไม่น่าใช้นะ
บ่บ่ครับ
อ๋อ รถมาหนูรถมารถมา
มีแต่ blocking ของแดนเซอร์เพิ่นสิซ้อมได้ดนตรีสดอะนะ
รถมา อ๋อ
สอบได้ดนตรีสดประมาณสี่โมงแลงนี่ล่ะก็สิได้กล้องของวันอันนี้ก่อนก่อนอยู่สิได้ของเตาต่ำก็จะไม่
เอาไปโอ้สู้ๆนะรถโอ้ย โอ้ยหนังหน้าหางเขือห้องบอสันไงอย่างไรครับพี่น้องเมืองในบัง <laughs> ข้าก็แบกสอบเขาผู้นี่น่ะ สันมาไงไงให้มันหูไป เอล อี ดี ของเรา น้องนั่งหางเครื่องเขาก็ออกมา เตรียมตัวแล้วครับเพราะว่าสี่โมงแรกนี่เริ่มนะครับ เริ่ม ใช้นักดนตรีไหมครับอาจารย์ ครับครูฮะ ใช้อยู่ไหม โอ้ใช้อยู่ก็หกโมงวันแหละ อะไรกระบะเกียร์ค้าง
ครับ ไปชวนเมียรักกลับมาน่ะ
ไปสามสี่ห้า
อ๋อ ฮะ
สามสี่ห้าแล้วพวกนี้
ไปไหน
ไปงานมือ
พรุ่งนี้เหรอ
ครับ
ก็ใช่ไงก็วิ่งออกนี่ก็สามสิบห้าไปลงรังสิตไง ใช่ไหม
อ๋อครับจะจะปากเลย
ใช่แล้วก็ม้วนเลยม้วน
อืม
ม้วนไปโดนเลย
อืม
ลงสู่ป่าเลยล่ะ
เออ
ยิงยาว
สามสี่ห้าหรือสี่สี่ห้าหก
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าใช่ไหม
มันมีสองเส้นแหละ
อ๋อ
สามสี่ห้ากับสามสี่หก
ฮะ เอา สามสี่ห้าเปิดออกมามีแต่สองสองเหี่ยวอ่ะเออ
มีสาม
ว้าย พลานเดินดิน
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเออ
สวัสดีครับ